แล้วก็ ดาราทุกคน นะเตรียมงานทุกอย่างโทรศัพท์ทุกเม็ดคนนี้ครับ
เพราะเซ็นตะวันเป็นดาราเยอะแหละ
ชุดหนึ่งเต็ม
ทำไมพี่หญิงไม่มา
ต้องนะไม่ต้อง
นี่คือทีม art นะครับทีม art นี่คือ
พี่กันดีมากเลย
พวกนี้แหละครับไปสมุดเล่มดำเนี่ยครับ
ตากล้องมาอีกคน
เอาละครับสำหรับท่านที่รออยู่นะครับอีกสักครู่เดียวนะครับโอเคครับมาเลยครับ
แล้วก็เป็นคนทำวาเลนไทน์30 วันนะครับเดิน ตาว่า
ระวังเลอะนะครับเซ็นเสร็จเรียบร้อยอย่าเพิ่งเอาอะไรไปโดนนะครับเพราะว่าหมึกจะยังไม่แห้งทันทีนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ได้ box set ไปแล้วนะครับรอนิดนึงนะครับน้องๆที่จะถ่ายรูปนะครับด้านหน้าเลยครับน้องไปตรงด้านหน้าก็ได้จ้ะ ด้านหน้าจะมีเชือกกั้นอยู่นะครับ
ของหนังเรื่องนี้
ไปด้านหน้าก็ได้ค่ะ มีตัวเล็กนะครับ ขอถ่ายรูปนะครับเอาละครับ
แต่งหน้า
นี่คือนักแสดงและผู้กำกับจากหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับใครที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วชื่นชอบนะครับย้ำนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดตัว box set หนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ด้านในครับจะมีบท delete scene มีฉากที่ถูกตัดออกไปจากหนังมีบทสัมภาษณ์ผู้กำกับนักแสดงนะครับมีความประทับใจจากหนังเรื่องนี้นะครับ ทั้งฉากทั้งความประทับใจกิจกรรมตอนที่เปิดฉายตอนที่ฉายครั้งสุดท้ายนะครับจากหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักครับใครที่อยากจะเก็บรวบรวมความประทับใจตรงนี้ก็หาได้จาก box set ชุดนี้ครับ
มาริโอหันหลังอยู่ตรงนี้ ช่วยแนะนำข้าวของไฟหน่อยไหมครับ
ไม่เคยขอเลย
ฉากที่เห็นนะครับเป็นบทสัมภาษณ์นะครับจากการฉายรอบสุดท้ายนะครับซึ่งมีอยู่ใน box set เท่านั้นนะครับ คนอื่นจะมีไม่ได้ถ้าจะให้ใครเป็นที่ของขวัญก็เดี๋ยวบอกน้องใบเฟิร์นกับพี่วสินได้นะครับว่าอยากจะมอบให้ใครนะครับแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญได้เลยนะครับสำหรับ box set เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักครับพร้อมลายเซ็นนักแสดงและผู้กำกับจากหนังเรื่องนี้ครับ ท่านที่เซ็นเสร็จเรียบร้อยนะครับช่วงนี้ก็รบกวนเชิญด้านขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ขอเฉพาะที่เป็น box set จริงๆนะครับ
ขออนุญาตทางซ้ายนะครับ
โอ้โห ผมขอเขียนหนึ่งบทนะ
เอาละครับท่านที่เซ็นเสร็จแล้วนะครับเชิญด้านขวาได้เลยนะครับ
พี่หนูสดก็ได้ครับพี่หนูสด
<laughs> ครับและนี่คือวันแรกของการเปิดตัว box set นะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วอาจจะแปลกใจนะครับวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดตัว box set สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าเป็นวันที่ชื่นชอบหนังเรื่องนี้นะครับเรามีเวลาอีกสักครู่เดียวนะครับท่านก็ตัดสินใจได้เลยนะครับด้านในนะครับจะมีซีดีหนังครับซีดีเพลงนะครับโดยประภาสชนสรานนท์นะครับเป็นเพลงดาวดวงนั้นนะครับพร้อมมิวสิกวิดีโอ นะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นครับด้านหลังจะมีบทสัมภาษณ์นักแสดงบทสัมภาษณ์ผู้กำกับแล้วก็ประมวลภาพความประทับใจของการฉายหนังรอบแรกและประมวลภาพการฉายหนังรอบสุดท้ายที่เรียกว่าสิ่งเล็กๆ In the Memory ครับมีฉาก Delete Scene ครับ และมากไปกว่านั้นครับเราก็จะมีในเรื่องของฟิล์มเซลล์ครับซึ่งแต่ละกล่องจะมีไม่เหมือนกันนะครับจะเป็นฟิล์มจากหนังเรื่องสิ่งเล็กๆเนี่ยอยู่ในกล่องเลยครับ มอบให้นะครับแล้วก็ถ้าได้แล้วนะครับเอาเลยครับมาเลยครับ ถ้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าแถวแป๊บหนึ่งนะครับแกะถุงพลาสติกออกได้เลยนะครับแต่ว่าตอนที่แกะออกนี่ระวังของด้านในหล่นนะครับเพราะว่าด้านในจะมีโปสการ์ดเยอะเลยนะครับแล้วก็รอคิวสักครู่เดียวครับเดี๋ยวน้องใบเฟิร์นแล้วก็พี่วศินที่เป็นผู้กำกับก็จะเซ็นให้ตอนนี้ต้องบอกว่าเซ็นช้านิดนึงเพราะว่าแต่ละคนนี่เซ็นด้วยความตั้งใจเลยนะครับเขียนชื่อให้ด้วยว่าให้ใครนะครับบางคนซื้อหลายหลายบล็อกเพราะว่าเอาไปฝากน้องๆฝากเพื่อนนะครับ แล้วก็แต่ละกล่องนะครับจะมีรหัสไม่เหมือนกันนะครับรหัสแต่ละกล่องจะมีไม่เหมือนกันแล้วก็ผลิตจำนวนจำกัดเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ถ้าจะเซ็นนะครับขอความกรุณาว่าจะเซ็นเฉพาะ box set ก่อนนะครับบางท่านบอกว่าอยากให้เซ็นโปสการ์ดทุกใบเลยอยากให้เซ็นโปสเตอร์หนังด้วยแต่ว่าขอความกรุณาจริงๆครับเพราะว่าอาจจะได้กันไม่ครบทุกท่านนะครับ ใครที่เซ็นเสร็จแล้วนะครับขอเชิญด้านขวาได้เลยนะครับ
ขอเป็นซอง แล้วถามที่ตอบที่
ครับต้องบอกว่าเป็นความประทับใจของหนังเรื่องนี้จริงๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าเห็นหลายๆฉาก